สวัสดีค่ะ พบกับสวน Aum Haworthia อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาดูกุหลาบหินที่อุ๋มเลี้ยงกลางแจ้งก็คือแดดร้อยฝนร้อย เมื่อคืนฝนตกค่ะ คือฝนตกทั้งวันตกตกหยุดหยุดค่ะ ก็จะเลี้ยงประมาณนี้ จะเห็นว่าชั้นวางเนี่ยจะโปร่งมากๆ เพราะว่าน้ำสามารถระบายออกได้ เดี๋ยวอุ๋มมาเป่าน้ำที่ค้างตามซอกใบออกก่อนค่ะ นี่คือทุกครั้งที่ฝนตก อุ๋มจะต้องออกเดินมาดูว่ามีน้ำค้างตามซอกใบหรือเปล่า เพราะว่าแดดเริ่มมาแล้ว สิ่งที่ควรทำกับกุหลาบหินคือเราต้องหมั่นตรวจดูแลต้นไม้ของเราค่ะ แต่เราไม่ได้ยกขึ้นไปดูแบบว่าสนใจเขาแบบว่าทำให้เขาแบบขยับกระถางอะไม่ควรทำค่ะ ดูประมาณนี้ดีกว่า ทำได้แต่ว่าไม่ควรทำบ่อย แล้วก็จะเห็นว่าชั้นวางตะแกรงของอุ๋มอะ ตะแกรงที่ใช้วางอะจะโปร่งไม่ได้ทึบ ทึบเป็นปัญหามากๆของกุหลาบหินค่ะ เพราะอะไร เพราะอากาศที่ถ่ายเทออก มันจะต้องมีอากาศที่หมุนเวียนให้กับต้นไม้ในดินไงคะ นี่คือหลักๆที่อยากให้หลายๆคนเข้าใจ แล้วหลายๆคนบอกว่า อ้าว แดดร้อยฝนร้อย อย่างนี้ไม้ไม่ตายเหรอคะ อยู่ที่ดินด้วยค่ะ ดินต้องโปร่ง แล้วหินโรยหน้าข้างบนเนี่ย คงจะเป็นหินที่ไม่อม ไม่ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ใช่แค่ดินอย่างเดียว ถ้าดินอย่างเดียวมันจะแฉะค่ะ พยายามหาหินภูเขาไฟ จริงๆใช้หินภูเขาไฟได้เลยนะคะ อย่างในนี้คือหินภูเขาไฟฮิวกะค่ะ และเห็นไหมคะ อุ๋มจะเป่าออกตามซอกตามมุมตามยอด เพราะว่าจะทำ เชื้อราจะมาแน่นอน ความร้อนก็มาอยู่แล้ว แต่ถามว่าเขาทนได้ไหม เขาทนได้นะคะ เนี่ยอุ๋มเลี้ยงมานานแล้วนะ ในเนี้ย เอาออกมาเนี่ยก็คือทดลองแล้วค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือหมั่นดูแลเขานิดนึง คือใส่ใจกับเขานิดนึง พยายามลองดูเดินดูนิดนึงว่ามันมีน้ำค้างตามซอกใบหรือเปล่า แบบนี้ค่ะที่อุ๋มทำ มันไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้ามันเป็นไม้ที่เราชอบอะ แต่ถ้าเราคิดว่ามันยุ่งยาก นั่นแหละค่ะ คือปัญหาของเราแหละ แล้วเราก็จะเลี้ยงเขาได้ไม่ดี กุหลาบหินต้องการค่าแสงที่ยาวนาน จะเห็นเลยค่ะในภาพเนี่ย อย่างเนี้ยที่เป่าๆอยู่เนี่ย เขาได้แสงสว่าง เห็นไหมคะ แสงสว่าง แล้วก็แสงแดดที่ส่องเขาลงมาก็จริง แต่เขาอยู่ในระดับด้านล่าง ไม่ได้ขึ้นไปหาแดดจัดๆเปรี้ยงๆอะไรประมาณนั้น อยู่ในระดับของระดับพื้นบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยอุ่มเจอแล้วค่ะ พออุ่มเจอใบที่เน่า อุ่มก็เด็ดออกค่ะ พบเจอใบที่เน่าก็เด็ดออก แต่ไม่พยายามไปทำอะไรกับเขา อุ่มก็จะเด็ดออกประมาณนี้ค่ะ ยังไงเขาคือยังไงธรรมชาติเขาจะดูแลตัวเขาเองค่ะ แต่ถ้าเราเจอแบบนี้เราควรจะเด็ดออก ก็อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือการสำรวจ ถามว่ามีตายไหม มีตายแน่นอนค่ะ ลูกเขาออกมาเยอะเหมือนกันค่ะ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยที่อุ๋มไม่เห็นเนี่ยเห็นไหมคะ ช่วงเนี้ยประมาณสัก ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงค่ะที่อุ๋มถ่าย เขาก็จะได้แดดที่ส่องมา แต่ว่า มันมีลมไงคะ มีลม มีอากาศที่ถ่ายเท เนี่ย แบบเนี้ยคือแสงแดดอย่างนี้ ชั้นวางสำคัญค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ